หัวข้อที่สองจังหวะดนตรีนะครับจังหวะดนตรีตรงนี้ก็สำคัญนะมีเสียงแต่ไม่มีจังหวะนักเรียนจะไม่สามารถเต้นได้เลยนะครับเหมือนอย่างที่ครูพูดตอนนี้อ่าครูพูดโดยไม่มีจังหวะใช่ไหมไม่มีจังหวะตึกตึกโต๊ะตึกตึกโต๊ะตึกเนี่ยไม่ไม่ไม่มีจังหวะมีเพียงแค่เสียงพูดมันก็ไม่สามารถที่จะ มีอารมณ์ร่วมในการเต้นหรือหรือแบบสุนทรีอะไรประมาณนี้ได้ใช่ไหมนักเรียนฉะนั้นหัวข้อต่อไปนี้ก็ต้องสำคัญเหมือนกันนั่นคือจังหวะของดนตรีนะฮะเรามาดูจังหวะของดนตรีนั้นหมายถึงอะไรไปดูครับ อ่านะครับจังหวะของดนตรีนะครับก็คือการจัดเรียงของเสียงหรือความเงียบซึ่งได้มาจากความสั้นยาวของเสียง ของโน้ตดนตรีแบบต่างๆและความเงียบของเสียงที่แตกต่างกันมาจัดเรียงกันอย่างเป็นระบบนะครับโดยมีองค์ประกอบ ดังต่อไปนี้
จังหวะขัด คือจังหวะที่มีการเน้นจังหวะเบาหรือให้ความสำคัญ กับจังหวะเบามากกว่าจังหวะหนัก เป็นเทคนิคหนึ่งในการสร้างรสชาติให้กับบทเพลง รูปแบบของจังหวะ หมายถึงลักษณะของกลุ่มจังหวะ ที่มีลักษณะต่างๆกัน ซึ่งอาจเป็นลักษณะที่มีความสม่ำเสมอ หรือไม่สม่ำเสมอก็ได้
อ่ะนะครับนี่คือความหมายของจังหวะนะครับเอาง่ายๆเลยคือไอ้คำว่าจังหวะเนี่ยนะครับเราควรที่จะน่าจะเข้าใจอยู่แล้วว่าในดนตรีเนี่ยมันต้องมีจังหวะใช่ไหมถ้าไม่ใช่ถ้าไม่มีจังหวะมันก็ไม่สามารถที่จะ เต้นได้มันก็ไม่สามารถที่จะร้องได้อะไรประมาณนี้ใช่ไหมนักเรียนไม่ใช่เพียงแค่ ในส่วนของดนตรีในส่วนของร่างกายของเราเนี่ยเวลานักเรียนเดินเนี่ยการก้าวเท้าเนี่ย มันก็ต้องก้าวเป็นจังหวะนะครับอย่างสม่ำเสมอนะครับมันอย่างสม่ำเสมอ หัวข้อต่อไปก็คือทำนองเพลงนะครับทำนองเพลงหมายถึงอะไร ไปดูครับ ทำนองเพลงหมายถึงท่วงทำนองของการบรรเลงเครื่องดนตรีนะฮะโน้ตดนตรีต่างๆที่เรียงระบบ ความยาวสั้นของตัวโน้ตตามจังหวะดนตรี อ่ะ ทำนองของทำนองเพลง ครูคิดว่านักเรียน คงเคยแต่งกลอนนะนักเรียนคงเคยแต่งกลอนหรือนักเรียนคงคงเคย แต่งเพลง หรืออะไรสักอย่างที่มันเกี่ยวกับทำนองหรือบางคนก็ไม่เคยทำอะไรเลยก็ไม่เป็นไรนะครับเดี๋ยวครูจะมาอธิบายให้ฟังนะครับขยายความให้ฟังเกี่ยวกับทำนองเพลงนะครับทำนองเพลงหรือเรียกเป็นภาษาอังกฤษว่าเมโลดี้ถ้าเมโลดี้นักเรียนจะคุ้นไหมนักเรียนถ้าเป็นเมโลดี้นักเรียนจะคุ้นมากเลยเนาะเนาะเมโลดี้นะ อ่ะยกตัวอย่างเช่นเพลงที่เราน่าจะน่าจะเคยฟังทั้งหมดเนาะเพลงนี้ครับอย่างเช่นเพลงนี้ ระเบิดเวลา เริ่มต้นมาตั้งแต่น้องพบเขาอะไรประมาณนี้ ถ้าเราไม่มีทำนองล่ะ ละเบิดเวลาหาหา เริ่มต้นมาตั้งแต่น้องคบเขา แบบเนี้ย นั่นคือไม่มีทำนองนะครับมันก็ไม่สามารถเป็นเพลงได้ฉะนั้น <coughs> ทำนองนี้ก็สำคัญเหมือนกันกับบทเพลงนะครับโอเคนะครับ อันนี้คือเรื่องของทำนองเพลงนะครับหัวข้อต่อไปนะครับนั่นคือเสียงประสานนะครับเสียงประสานคืออะไร ไปดู อ่ะเสียงประสานนะครับก็คือจะต้องมี ผู้ร้องเนื้อหรือผู้บรรเลงดนตรีเนี่ยตั้งแต่สองเสียงขึ้นไปนะครับ โดยการร้องหรือบรรเลงเนี่ยให้บรรเลงหรือร้องเนี่ยไปพร้อมๆกันนะครับโดยการจัดแนวการวางเพลงบรรเลงให้แก่ระดับเสียงต่างๆพร้อมกับแนวทำนองหลักเพื่อช่วยปรุงแต่งให้ทำนองเพลงมีความไพเราะน่าฟังนะฮะการประสานเสียงแบ่งเป็นสองวิธีได้แก่การใช้ขั้นคู่เสียงและการใช้กลุ่มคอร์ด มาถึงทฤษฎีอีกแล้วนะครับ อิงในทฤษฎีอีกแล้วนะครับ การประสานเสียงมีสองวิธี ถ้านักเรียนที่ร้องเพลงเป็นนะครับแล้วก็ใช้เป็นเสียงร้องนะครับใช้เป็นเสียงร้อง ใช้เป็นเสียงร้องที่ประสานนะนะครับนักเรียนก็จะ นักเรียนก็จะเห็นภาพนะครับถ้าไม่เห็นภาพไม่เป็นไรครับเดี๋ยวครูมี ตัวอย่างให้ดูครับ ไปดูครับ
เสียงประสานแบบขั้นคู่
ไปเธอไป ถ้าหัวใจไม่มีให้กัน บอกสักคำว่าไป ถ้าหัวใจของเธอไม่สั่น หากรักของฉันที่นานนับปี ไม่มีคุณค่าอย่างนั้น ก็อย่าหลบตาฉันโปรดสบตาฉันแล้วพูดคำคำเดียวว่าไป
อ่านะครับเมื่อสักครู่นี้นะครับก็เป็นเสียง การ ร้องประสานแบบนะครับการใช้ขั้นคู่นะครับก็คือใช้เพียงแค่ขั้นคู่ขั้นคู่ก็คือ คำว่าคู่ก็ต้องมีสองอยู่แล้วเนาะนั่นแหละครับ การใช้ขั้นคู่คือการใช้เสียงที่มีสองเสียง ต่างระดับเสียง นะครับแต่ให้มันประกบเมื่อมันมาประกบกันแล้วเนี่ยนะครับมันก็จะได้ยินเสียงที่ไพเราะนะครับอันที่สองนะครับการใช้เสียงประสานที่เป็นกลุ่มคอร์ดนะครับ ไปชมกันครับ
เสียงประสานที่เป็นกลุ่มคอร์ด
จำอะไรได้บ้างไหม เกี่ยวกับฉันคนเก่า เพลงเดิมๆที่เคยเป็นของเรา เธอยังร้องยังฟังอยู่ไหม ไม่รู้ว่าความรู้สึก ในตอนที่มันดึกดึกเธอยังเหงา เหมือนวันเก่าๆอยู่ไหม ไม่รู้ว่าภาพแววตา ที่เธอได้เคยมองมาจะเปลี่ยนไปสักแค่ไหน นอกจากชื่อฉัน มีสิ่งอื่นอีกไหม ที่เธอยังใส่ใจและพอจำมันได้อยู่ เศษจากความรักยังเหลือไหมก็ไม่รู้ ในความทรงจำเธอยังจะมีฉันอยู่ บ้างไหม
อ่าเป็นไงบ้างนะครับการใช้ ประการประสานเสียงแบบกลุ่มคอร์ดนะครับ work ไหมเพราะไหมนะครับนี่แหละนะครับเสียงประสานนะฮะโอเคครับหัวข้อต่อไปนะครับนั่นคือพื้นผิวของดนตรีนะครับพื้นผิวของดนตรีคืออะไรนะครับก็คือความสัมพันธ์ระหว่างเสียงประสานนะครับซึ่งเป็นความสัมพันธ์ในแนวตั้ง นะครับและทำนองเป็นความสัมพันธ์ในแนวนอนนะครับและเกิดเป็นพื้นผิวทางดนตรีขึ้นดังต่อไปนี้ นะครับ ไปทำไม อันดับแรกนะครับพื้นผิวอันดับแรกนะครับก็คือ monophonie นะครับ monophonie คือลักษณะของดนตรีที่มีทำนองเดียวไม่มีเสียงประสานนะครับก็คือการร้องแบบร้องเดียวๆโดดๆเลยนะครับที่ไม่มีเสียงประสานนะครับ อ่า ต่อไป polyphony นะครับ polyphony คือลักษณะของดนตรีที่มีทำนองหลายแนวทำนองเข้าด้วยกัน นำมาร้องหรือบรรเลงพร้อมกันเพื่อให้เกิดเสียงประสานของแนวทำนองเพิ่มความไพเราะให้กับบทเพลงยิ่งขึ้น นะครับนี่คือ polyphony นะฮะ ต่อไป homophony นะครับ homophony คือลักษณะของทำนองเพลงที่มีการประสานเสียงหรือคลอทำนองโดยการใช้คอร์ดนะครับนี่คือ homophony นะฮะ อันสุดท้ายนะครับ heterophony นะครับหมายถึงลักษณะของดนตรีที่มีการผสมผสานหลากหลาย แนวทำนอง แต่ละเครื่องดนตรีสามารถแปลทำนองได้อย่างอิสระโดยยึดทำนองหลักเข้าด้วยกัน โอเคนะครับนี่คือพื้นผิวของดนตรีนะครับ นักเรียนบางคนก็ งงยังงงอยู่ใช่ไหมว่าไอ้สี่อันเนี้ยไอ้ monophony polyphony homophony heterophony พวกเนี้ยมัน มันเป็นอะไร ที่จริงมันมันต้องเจาะลึกเข้าไปในในเรื่องของทฤษฎีก่อนนะครับแต่ตอนนี้เรายังไม่ต้องไปทำความเข้าใจจนถึงรากเหง้าของทฤษฎีของมันแต่ในเนี้ยเราเพียงเข้าใจความหมายของมันแค่นั้นพอว่า monophony คืออะไร polyphony คืออะไร homophony คืออะไร heterophony คืออะไรแค่นั้นเองมันหมายถึงอะไรไอ้สี่ตัวเนี้ยนะครับแค่นั้นเองนะครับไม่จำเป็นต้องไปสืบเสาะเลาะลาวเพื่อจะให้เข้าใจให้ถึงรากถึงโคนเพราะว่าเราไม่ได้เรียนจุดนั้นเราเพียงเรียนเพียงแค่องค์ประกอบของดนตรีนะครับฉะนั้น สิ่งที่ครูอธิบายไปเนี่ยนะครับ ให้นักเรียน สามารถอธิบายความหมายของมันได้เพียงเท่านั้นแหละนะครับโอเคนะนะครับต่อไป สีสันของเสียงนะครับสีสันของเสียงคุณสมบัติของเสียงที่เกิดจากเครื่องดนตรีหรือเสียงร้องที่มีความแตกต่างกันออกไปนะฮะเมื่อนำมาร้องหรือบรรเลงร่วมกันจะทำให้สีสันของเสียงในภาพรวมมีความแตกต่างกันออกไปได้แก่ ดังต่อไปนี้นะได้แก่นะครับอันดับแรก ขึ้นจอครับโปรเจคเตอร์เพียง เสียงของมนุษย์นะครับได้แก่เสียงผู้หญิงและเสียงผู้ชายและ เสียงเด็กนะครับเสียงของมนุษย์นะครับ อ่านี่คือเสียงนี่คือเสียงของมนุษย์นะนะครับเสียงของเสียงต่อไปเสียงของเครื่องดนตรีหมายถึง ขึ้นมา โอ้ตรงนี้นะโอ้ เจ็บมือมาก เสียงของเครื่องดนตรีนะครับหมายถึงเสียงของเครื่องดนตรีแต่ละชนิดนะซึ่งจะมีลักษณะเฉพาะและต่างกันออกไปนะครับ แล้วก็ อันที่สามอันที่สามอันที่สามเนาะก็คือ เสียงโดยรวมจากการผสมวงนะฮะสามารถทำให้ดนตรีมีสีสันมากขึ้น และเกิดความไพเราะที่หลากหลาย นะครับ ง่ายๆเลยสีสันของเสียงนี่ก็คือ เสียงที่สามารถสร้างขึ้นมาเพื่อจะให้เสียงของดนตรีนั้นมีเสน่ห์มากยิ่งขึ้นนะครับฉะนั้นก็ต้องพึ่งพาของสีสันของเสียง นอกจากนี้นะครับนอกจากเสียงที่ครูได้อธิบายไปแล้วอีกอีกอย่างหนึ่งก็คือเสียงที่เกิดจากธรรมชาตินะครับไม่ว่าจะเป็นเสียงน้ำตกเสียงฟ้าร้องเสียงฟ้าผ่าเสียงลมพัดเสียงแผ่นดินไหวพวกนี้นะครับก็เป็นสีสันของเสียงเหมือนกันนะครับนักเรียนสังเกตว่าแต่ละแต่ละบทเพลงเนี่ยนะครับมันก็จะใช้เสียงที่เป็นธรรมชาติเข้ามาด้วยนะนักเรียนเสียงที่เป็นธรรมชาติเข้ามาด้วย ฮะ เหมือนอย่างบางเพลงที่เกี่ยวกับทะเลเนี่ยก็จะมีเสียงคลื่นทะเล เข้ามาก่อนใช่ไหมอ่านะครับอะไรนั้นเป็นต้นนะครับ โอเคนี่คือความหมายของสีสันของเสียง หัวข้อสุดท้ายนะครับนั่นก็คือรูปแบบเพลงหรือคีตลักษณ์นะครับ เราไปดูความหมายครับ อ่านะครับเรามาดูด้วยกันนะครับลักษณะของรูปแบบของเพลงคีตลักษณ์นะครับก็คือการจัดโครงสร้างของดนตรีหรือเพลงที่มีการแบ่งเป็นกลุ่มเสียงวลีประโยคและท่อนเพลงนะครับเช่นเพลงสองท่อนหมายความว่าอะไรนะครับมันก็คือ เพลงสองท่อนหมายถึงเพลงที่แบ่งทำนองเพลงออกเป็นสองท่อนนะฮะแต่ละท่อนจะมีทำนองที่แตกต่างกันนะครับ อ่านะตอนนี้นักเรียนเอาความหมายไปก่อนนะนักเรียนถ้าเรามีโอกาสที่จะเปิดเทอมในเทอมสองหรือถ้าเรามีโอกาสที่จะเปิดเทอมที่จะได้เห็นหน้ากันนะครับเดี๋ยวครูจะไปอธิบายต่อนะครับฉะนั้นนักเรียนเอาความหมายไปก่อนนะครับได้ความหมายไปก่อนส่วนเมื่อเปิดเทอมปุ๊บนะครับเดี๋ยวเราจะมาอธิบายให้ชัดเจนมากยิ่งขึ้นนะครับโอเคนะฮะต่อไปเพลงสามท่อนนะครับเพลงสามท่อนหมายถึงอะไรไปดูครับ เพลงสามท่อนหมายถึงเพลงดังกล่าวจะแบ่งออกเป็นสามท่อนนะครับก็คือท่อนที่หนึ่งกับท่อนที่สองจะมีทำนองเหมือนกันหรือทำนองเดียวกันนะครับส่วนท่อนที่สามนั้นนะฮะจะมีทำนองเพลงที่แตกต่างกันออกไปนะฮะทีนี้เรามาดูรูปแบบของเพลงหรือคีตลักษณ์นะครับซึ่งก็มีหลายรูปแบบด้วยกันนะครับ เดี๋ยวครูจะมาอธิบายให้ฟังสักสองรูปแบบก็แล้วกันนะครับไอ้ที่เป็นรูปแบบสากลที่เขาชอบใช้กันนะฮะอันดับแรกนะครับก็คือ มีชื่อว่าอะไร โอ้ชื่อเพราะนะครับนี่ใบ นารีโอ้ใบนารีใบนารีหมายถึงอะไรครับใบนารีหมายถึง ลักษณะของการประพันธ์เพลงนะครับที่มีสองท่อนนะครับรูปแบบเป็นการถามตอบซ้ำไปซ้ำมาหลายเที่ยวก็ได้นะครับนะนี่คือคำว่าไบนารีนะครับส่วนอันที่สองก็คือ ternary นะครับ นะครับหรือ ternary นั่นเองนะครับก็คือความหมายก็คือลักษณะของการประพันธ์เพลงที่มีสามท่อนนะครับ หรือทำนองหลักเนี่ยจะมีอยู่สามลักษณะโดยมีส่วนกลางที่แตกต่างออกไปนะครับจากส่วนต้นหรือส่วนท้ายอะไรประมาณนี้นะครับเอาง่ายๆนักเรียนรูปแบบของดนตรีเนี่ยนักเรียนที่นักเรียนเข้าใจใช่ไหม ที่เรียนนักเรียนเคยร้องเพลงไหมเอ้าท่อนฮุกท่อนโซโล่ท่อน intro อันเนี้ย นะฮะนั่นแหละเขาเรียกว่ารูปแบบของดนตรีนะครับนั่นแหละแต่นั้นมันเป็นภาษาอีกหนึ่ง ภาษาศัพท์อีกแบบหนึ่งที่เขานิยมใช้กันแต่ที่จริงแล้วมันใช้เป็นลักษณะ ท่อน A ท่อน B ท่อน C อะไรประมาณนี้นะครับนั่นคือรูปแบบหรือ คีตลักษณ์ของดนตรีนะครับเดี๋ยวเราจะได้มาอธิบายให้ฟังอีกครั้งหนึ่งเมื่อเราได้เจอเจอหน้ากันไม่รู้ว่าเวลาไหนแต่ครูมีความหวังว่าครูอยากที่จะได้สอนกับพวกเราแบบ ตาต่อตาฟันต่อฟันเลยนะนักเรียนเพื่อนักเรียนจะได้เข้าใจมากยิ่งขึ้นนะนะครับ โอเคนะครับองค์ประกอบของดนตรีสากลนะครับก็มีอยู่ทั้งหมดเจ็ดองค์ประกอบด้วยกัน นะครับที่ครูได้อธิบายไปเมื่อสักครู่นี้นะครับถ้านักเรียนไม่เข้าใจนะครับก็ไปเปิดดูซ้ำไปซ้ำมาได้นะฮะย้ำว่านักตอนนี้นักเรียนเข้าให้เข้าใจความหมายตามที่ครูบรรยายไปก่อนส่วนครูจะแตกฉานให้นั้นเมื่อเราเปิดเทอมเราจะได้เจอกันแน่ๆนักเรียนยังไงก็ดูแลสักรัก ยังไงก็ดูแลรักษาสุขภาพของตัวเองด้วยนะครับก็แล้วก็อีกอย่างหนึ่งก็คืองานของครูก็เริ่มมีกำหนดการส่งแล้วนะครับกำหนดการการส่งของครูนะครับครูก็แจ้งไว้ล่วงหน้านานเลยนะนักเรียนนะครับแบ่งเวลาแบ่งเวลาในการทำให้ดีๆนะลูกนะพักผ่อนให้เพียงพอโอ้ถ้าไม่มีเวลาพักผ่อนก็พยายามที่จะวางแผนชีวิตให้มันต้องมีเวลาพักผ่อนนะครับนักเรียนเพราะว่ามันจะเครียดในเรื่องของการเรียนนะครับ สำหรับท้ายนี้นะครับก็ ขอให้นักเรียนนะครับโชคดีนะครับได้เกรดสี่ในทุกวิชาโดยเฉพาะวิชาครูได้ให้ได้เกรดสี่ทุกคนนะครับคนที่ยังไม่ส่งงานก็ส่งให้ครบซะสำหรับคนที่ส่งงานครบแล้วนะครับก็ ขอแสดงความยินดีด้วยนะฮะอ่ะในส่วนงานสุดท้ายนะครับเดี๋ยวครูจะส่งไฟล์งานนะครับเข้าไปในกลุ่มไลน์อีกครั้งหนึ่งนะครับตอนนี้นักเรียนให้เข้ามาเรียนรู้ในเรื่องขององค์ประกอบของดนตรีไปก่อนนะครับส่วนไฟล์งานที่ครูจะให้ทำนั้นเดี๋ยวครูจะส่งไปตามทีหลังอีกครั้งหนึ่งนะครับซึ่ง งานที่จะส่งไปทีหลังเนี่ยนะครับไม่เกี่ยวกับหกงานนะนะหกงานนั้นครูกำหนดแล้วนะนักเรียนกำหนดว่าให้ส่งก่อนเดือนก่อนสิ้นเดือนกันยาใช่ไหม แต่งานดังต่อไปนี้นะครับครูยังไม่กำหนดการส่งนะครับเมื่อครูเมื่อครูแจกงานให้แล้วนะครับเดี๋ยวครูจะได้มาอธิบายให้นักเรียนฟังว่าครูจะมีวิธีการกำหนดการส่งวันตอนไหนแบบไหนอะไรยังไงนะครับนะโอเคนะครับดูแลสุขภาพจิตให้ดีสำหรับในคาบนี้เอาไว้เท่านี้ กราบสวัสดีครับ